ฝนก็ตกครับรถกะข้าว่ะเนาะ ข้าสองคันเลย สิถอยมาดึงตกตกโศก โอ้ยฝนก็ตกบาน ฝนก็ตกรถกะข้า คันโฮมกะห้างโอ้ยแต่เนี่ยบ่พอดี โอ้ย เอาลองมึงครับขึ้นมา อ๋อฝนกระเทมาละบาด โอ้พันละขาดคำอยู่ครับ เมฟแล้วป้า ผมกำลังฉี่ไป หลบฝนอยู่ในรถนะครับฝนกำลังมาเนี่ย นี่ครับ ตัดกล้องไปแป๊บเดียวนะครับเมฟแล้วทางฝน โอ้ย มาครับเดี๋ยวไปเมืองป่าก่อนครับผมอยู่อีกไกลหุ่น บวกนี่อันตรายเลยครับ ขาดแล้วป่ะป๋า ขาดอีกแล้ว
ก็ได้ดีแหลงเลยหมอก็ประมาณ
หาทางขามด้วยครับ โอ้ นี่ครับขั้นเจ็ดหกพาไปเกือบขาดนะครับ แต่ว่าขั้นนี้ลุดบุดเลย นะครับมันเป็นบวกแอง ขามมาได้บ่ล่ะ ค่าบ่นั่น ฮะ ค่าเราบ่นั่น
มันรูปร่องปากกาดินเนี่ยโอ้ยแม่นมันนี่
มันไปยัง ของรถตัดค่าบ่
มันลองน้ำปุ๊บลองปากกาดินเลย โอ้ยใครมันนี่ ถ้าขึ้นได้ก็จีถอยเลยนี่
เอาขึ้นได้ขอยังไหน
รอก่อน จะโทรมา
อ๋อไปไหนเศร้าบ่ ฝนมาแล้ว โอ้ยฝนก็มาแล้วครับรถกับค่าสองคันเลยบาท เป็นไงล่ะ อันนี้ยังถือว่าภาษาหัดนะครับ น่าจะน่าจะบืนได้หรอ เอาล้อหนามันยังเงยอยู่
อัน อันถอยถอยมาคือกันอีกแล้วกันจะลุกลงเลย ถอยเดียวนี้ที่แกนก็จะ
บอบอบอต้องถอยอย่าถอย
ขนาดที่พวกพุทธลงตลอด
บ่ ขนาดมันยังง้อยอยู่เด้เขาใส่โลสามขึ้นได้บ่
แม่นเด้
เอาโลสามบ่ต้องบ่ต้องกระชากเด้อ
มันพูดเกิน
จะว่าขึ้นไปหน้าทางดีเลย ถอยเลี้ยงเลยถอยไปได้
โอ้ยฝนตกฝนตก รถสามได้ ฝนก็ตกครับรถกะข้าว่ะเนาะ ค่าสองคันเลย สิถอยมาดึงตกตกโศก โอ้ยฝนก็ตกบาน ฝนก็ตกรถกะข้า คันโฮมกะห้างโอ้ยแต่เนี่ยบ่พอดี โอ้ย ยังใครนะยังขึ้นได้อยู่ <laughs> เปลี่ยนไปไกลเอา โอ้ยจังไหนล่ะครับบาน ไปเอาขั้นหุ่นขึ้นต่อบาน ฝนก็ตกบานนี่ โอ้ยขั้นโฮมกะห้าง <laughs> ผมกำลังสิไปเศร้าหลบฝนอยู่ในรถไหม โอ้ยจังไหนล่ะบาน เอา เอาแบบลุงชี่ละ <laughs> ใครเนี่ยจะใส่กล้องโกโปรนะครับ กล้องโกโปรต้นน้ำได้แต่ว่าคนนี่ตี โอ้ขั้นนั้นนะครับฝนตกพาอีกต่างหาก เอาลองมึงครับขึ้นมา อ๋อฝนกระเทมาละบาด เอ้ยขึ้นจบเจือครับ ไอ้ไอ้หาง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  ป้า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 เดินน้ำไม่อีกป้า โอ้ยฝนตกแห้งนะครับป่าน ต่อแกบอกว่า ให้ให้ขึ้นมากันครับฝนมาแล้วไป เฮ้ยฝนไหม <laughs> เอาลงป่าครับ ฝนตกแห้งเลยครับผม เอ้ยจะได้ละบาทเนี่ย เอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้เท่านี้แล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ